สวัสดีครับพบกับผม OhmXenonRA Garage นะครับวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับกับปัญหาไฟหน้าไม่สว่างคันนี้นะครับเป็น Toyota Vellfive นะครับผมเจอปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างเนื่องจากลูกแก้วเดิมโรงงานไหม้นะครับ ผมให้ดู ลูกแก้วเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกแก้วเดิมโรงงานลูกค้าเห็นคราบขาวๆนี้ไหมครับ นี่คือคราบไหม้นะครับตัวนี้คือลูกแก้วไหม้หมดแล้วนะครับตัวนี้ของเดิมโรงงานนะครับจะให้เป็นหลอดซีนอนโรงงานมานะครับซึ่งหลอดซีนอนก็มีความร้อนสูงอยู่แล้วนะครับ แถม ตัวของลูกแก้วเองนะครับไม่ได้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเป็นแค่พลาสติกเท่านั้น นะครับด้านในนี้จึงไหม้หมดเลยอาการไหม้เป็นยังไงเดี๋ยวผมหยิบตัวนี้ให้ดูครับ เมื่อเวลาแกะโคมลูกแก้วตัวนี้ออกมานะครับ อาการไหม้จะเป็นแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ reflect ลอกนะครับ reflect ไหม้หมดแล้วนะครับผม ก็เป็นปัญหาหลักนะครับที่ทำให้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนั่นเอง วันนี้ ทางเรานะครับได้เลือกสินค้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ by Laser ชุดนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของไฟหน้าโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์ Laser เอ็ม วาย นะครับ รับประกันนานถึงสามปีเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่สนใจอัปเกรดความสว่างอยู่นะครับสำหรับ การอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ทางเราแนะนำโปรเจคเตอร์เลเซอร์ครับตัวนี้สุดยอดมากสามารถให้ความสว่างได้ไกลถึงห้าร้อยเมตรเลยทีเดียว